สวัสดีค่ะ พบกับพบสุขฟาร์มนะคะ วันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆมาผสมอาหารด้วง มาดูกันนะคะว่าวิธีการผสมเป็นอย่างไรสัดส่วนเท่าไหร่นะคะ มันง่ายหรือยากเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
กากมันและกากมะพร้าวให้นำไปแช่น้ำ 2 วัน 2 คืน และอย่าลืมเปลี่ยนน้ำด้วยนะคะ
ค่ะพร้อมหรือยังคะมาผสมอาหารกันค่ะ อาหารหมู1ถ้วยตวง ใส่ลงไป ถ้วยเล็กประมาณนี้นะคะ แกลบ2ถ้วยตวงค่ะ1 2แล้วก็ กากน้ำตาล ตักลงไปเลยค่ะ2ช้อน2ช้อนนะคะ แล้วนำน้ำเทลงไปเลย น้ำนี้1กะละมังใช้น้ำอยู่ประมาณ2แก้วนะคะ2ขัน ผสมให้เข้ากันค่ะ ค่ะ อาหารหมูเราผสมได้แล้ว คนให้เข้ากัน พอให้อาหารหมูละลายนะคะ แล้วก็เติมลงไปเลย เทลงไป คนค่ะคน ผสมให้เข้ากันเลยนะคะ ตอนนี้ก็เข้ากันแล้ว แล้วก็จะกดกดกด เพื่อดูปริมาณน้ำว่าเพียงพอหรือเปล่า ปริมาณน้ำตัวนี้โอเคแล้วนะคะ กดลงไปพอให้น้ำปิ่มๆตอนนี้นะคะเราก็ได้ผสมอาหาร ด้วงเรียบร้อยแล้ว โอเค เราได้อาหารด้วงเรียบร้อยแล้วนะคะ อาหารลงกระมังเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำที่อยู่ของพ่อแม่พันธุ์กันนะคะ เอากากมะพร้าวลงไปเลย แล้วเอาอาหารของพ่อแม่พันธุ์ด้วยนะคะ อันนี้ใช้ผลไม้ตามฤดูกาลก็ได้นะคะ จะได้ประหยัดค่าใช้จ่ายเนาะ ใส่ลงไปเลย หน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะเอาพ่อแม่พันธุ์ อันนี้ใช้4คู่นะคะ จะใช้5คู่ก็ได้4คู่ก็ได้3คู่ก็ได้ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ปิดฝา ได้เลย เป็นไงบ้างคะสำหรับ การผสมอาหารเพื่อเลี้ยงด้วงไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ค่ะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสงสัยหรือว่าอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมนะคะ สามารถติดต่อและสอบถามได้ที่พบสุขฟาร์มนะคะ วันนี้ขอตัวไป ผสมอาหารในกระมังเพิ่มก่อนนะคะ บ๊ายบาย